โอ้โหต้องบอกว่าโคตรมันโคตรเดือดโคตรดราม่าแล้วครับทุกคนครับโอ้โหโดนนำ สองศูนย์ พลิกกลับมาแซง สามสอง ไม่จบครับเสมอ สามสาม และบุรีรัมย์ครับมายิงจุดโทษโอ้โหเกมนี้โคตรดราม่าจริงๆครับสุดท้ายครับเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสามารถคว้าแชมป์อาเซียนไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่แล้วครับโอ้โหเกมนี้ต้องบอกคุณภาพระดับสิบดาวจริงๆทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงครับสำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยจัดเต็มมาเลยนะครับกะว่ามาเปิดเกมเนี่ยจะสอยทางด้านของคงอันฮานอยเนี่ยให้อยู่หมัดเลยนะครับเพราะว่าจากแผนผังที่ขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้โหแบบเปิดเกมเลยครับ สามสี่สาม อะครับแล้วใส่หนักใส่เต็มคือเอาของจริงลงมาก่อนเลยนะครับกะปิดเกมตั้งแต่ สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยครับผู้รักษาประตูครับฉัตรชัยบุตรพรหมกองหลังเป็นพรรษาเหมวิบูลย์เคนเนตวิลเลียมดูกอลดิออนคูนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นสัสลักษณ์ธีรทรปีเตอร์ซูชครับแล้วก็ลูคัสคริสปิมขณะที่แนวรุกเนี่ยเป็นโบอาเกียสุภชัยใจเด็ดตัวต่ำหน่อยนะครับแล้วก็กิวเยเม่บิสโซลี่นั่นเองนะครับขณะที่คงอานานอยครับผู้มาเยือนเนี่ยเป็นเหงียนฟิลิปผู้รักษาประตูครับก็ใส่เต็มเหมือนกันคือเกมนี้ไม่ต้องรออะไรครับเนี่ยมาโน่ครับสองเกมก่อนหน้านี้เนี่ยยิงประตูบุรีรัมย์ได้เร็วแล้วเกมนี้ก็ยิงประตูบุรีรัมย์ได้เร็วอีกเช่นเคยครับต้องมาดูครับว่ามาโน่เนี่ยอ่านออกเขียนได้เลยครับในการเจอกับบุรีรัมย์ครับกองหลังเนี่ยเป็นเจิงติงเจียวครับแล้วก็บุญวังเวทแองครับแล้วก็ฮูโก้โกเมสซึ่งเป็นตัวหลักในแกนรับมานะครับแล้วก็เจสันแพนดองครับมีฟัมแกนลองมีวิเตามีเลวันโดนะครับและข้างหน้าก็เป็นอลันกาฟิเต้อาตูและเหงียนควงไฮซึ่งสามคนนี้เนี่ยโอ้โหค่อนข้างเป็นสามประสานที่ลงตัวมากๆนะครับซึ่งเกมนี้นะครับเริ่มมาภายใต้สายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนะครับก่อนเกมเนี่ยก็ตกลงมากระหน่ำแล้วนะผู้คนเนี่ยต่างเข้ามาในเกมการแข่งขันเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าทุลักทุเลอ่ะเพราะฝนมันตกหนักจริงๆอ่ะมันอาจจะมีบางช่วงหยุดไปนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องเตะท่ามกลางสายฝนเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองทีมไม่สามารถที่จะเล่นต่อบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ถนัดถนีต้องโยนนะพยายามที่จะโยนพยายามที่จะงัดบอลขึ้นมาเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยที่พยายามพาสซิ่งกันเนี่ยโอ้โหนักเตะมีปัญหาครับบอลติดบ้างนะครับบอลไหลไม่ไปสุดทางบ้างนะครับตรงนี้ต้องกลับมาเล่นแก้กันถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะต้องปรับตัวแล้วกันนะปรับตัวพอสมควรในช่วงต้นครับแล้วเริ่มมาในเกมโคตรเดือดเลยครับทุกคนฮะเพราะว่ามีจังหวะที่เลอฟัมลองเนี่ยไปพยายามจะเล่นงานธีรทรครับแล้วกล้องเนี่ยไม่เห็นด้วยจังหวะนี้แต่ว่าผู้เล่นบุรีรัมย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของดีออนคูหรือว่าจะเป็นทางด้านของดูเกาเนี่ยพยายามที่จะมาเอาเรื่องมาพูดแหละครับว่าเฮ้ยทำไมเล่นแบบนี้มีศอกหรือเปล่า นะครับธีราทรเนี่ยล่วงลงไปเลยนะเออจนผู้ตัดสินเนี่ยต้องมาห้ามทับแล้วก็แจกใบเหลืองผู้เล่นของคงอันฮานอยไปเรียบร้อยคือมันออกเดือดตั้งแต่ห้านาทีแรกสิบนาทีแรกแล้วอะนะแล้วมันก็เดือดต่อแต่ว่าเหมือนธีราทรเนี่ยไปหลงนิดนึงนะเออเพราะว่าไปโดนเหลืองไปเข้าบอลเนี่ยใส่คงอันฮานอยค่อนข้างที่จะช้าไปนิดนึงแล้วกันนะพอช้าไปเนี่ยผู้ตัดสินก็นึกว่าเอาคืนแน่เลยจังหวะนี้ธีราทรก็บอกว่าไม่ได้เอาคืนนะพยายามจะบอกผู้ตัดสินแต่ว่าไม่ฟังนะครับโดนใบเหลืองไปเลยธีราทรซึ่งค่อนข้างอันตรายแล้วนะครับหลังจากผ่านสิบนาทีมาแป๊บเดียวครับเพิ่งจะพูดอยู่หยกๆบุรีรัมย์อ่ะโดนคงอันฮานอยอ่ะเร็วสองนัดที่ผ่านมาเกมนี้โดนอีกแล้วสิบห้านาทีแรกยังไม่พ้นนะครับโดน หนึ่งสอง แล้วต้องชมเลยว่ามันเหมือนกับเกมที่แล้วในการทำชิ่งแต่เกมที่แล้วไอ้จังหวะแบบนี้อาจจะยังไม่เข้านะครับแล้วเป็นทางด้านของคงอันฮานอยครับที่ทำชิ่งกับเหงียนควงไฮและหลุดเข้ามานะครับและคนที่ทำประตูก็เป็นเพนดอง โอ้โห ทำชิ่งกันมาปั๊บปั๊บแล้วสุดท้ายเนี่ยยิงสวนผู้รักษาประตูฉัตรชัยบุตรพรหมเข้าไปอย่างสวยงามครับช็อกกันทั้งสนามเลยถึงตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดแล้วประตูนี้เนี่ยทำมาแบบโอเพนเพลงอะค่อนข้างที่จะทำได้ดีมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องไปโต้แย้งเลยนะเรียกได้ว่าต้องตั้งสมาธิกันแล้วอ่ะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรูปเกมค่อนข้างจะไม่ได้เปรียบสักเท่าไหร่แล้วประตูยังโดนนำอีกนะครับในช่วงสิบห้านาทีแรกหลังจากนั้นบุรีรัมย์เกือบได้ประตูตีเสมอครับธีราทรเนี่ยก็จ่ายทะลุช่องมาแล้วเป็นสัสลักษณ์ไหประโคนที่วิ่งทะลุลายตัดหลังลายอันนี้ทำได้ดีนะแต่โอ้โหน่าเสียดายพอพื้นที่เปิดแล้วบอลมันไปสุดเส้นพอดีไงมันบังคับเปิดแต่เปิดมาเนี่ยบอลจะเข้าประตูตัวเองมันมีฉลับไงแต่โชคดีครับว่าเพนดองเนี่ยคนที่ทำประตูเนี่ยเคลียร์ออกมาได้โอ้แกนี่น่าจะได้ man of the match เลยไหมเนี่ยโอ้แบบนี้ทั้งยิงทั้งเคลียร์บอลออกจากเส้นแต่บุรีรัมย์บุกหนักเลยครับพอหลังจากลูกนี้มันไม่ได้ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันทางออกมันไม่มีอะไรมากนอกจากบุกไปเรื่อยๆครับแล้วบิโซลี่แกก็ลองลักไก่จะยิงไกลดูแต่ว่าไม่ได้ส่งผลอะไรครับเพราะว่าไม่ตรงกรอบนะน่าเสียดายครับจังหวะนี้ก็ลองดูโบเกียพักบอลให้แล้วก็ลองยิงดูไม่ได้มีผลอะไรและต่อเนื่องเลยมีเตะมุมก็เกือบได้อีกโอ้โหบิโซลี่เนี่ยโถมเข้ามาหม่งครับจากปีเตอร์ซูดเนี่ยเปิดเตะมุมแล้วหม่งนี่ก็ไม่ไม่แรงพอแล้วก็ทิศทางยังไม่ได้แล้วกันมันไกลไปนิดนึงนะครับก็เลยเข้าเซฟผู้รักษาประตูฟิลิปเหงียนเข้าไปไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ได้ยิงไกลอีกจะเอาให้ได้อะตอนนี้โหมแล้วโอ้บอลเตะมุมมาแล้วปีเตอร์ซูดยิงไกลลูกนี้โอ้โหเงียบกันทั้งสนามเลยลุ้นอยู่ว่าเข้าไม่เข้าแต่สุดท้ายไม่เข้าได้แค่เฉียดนะครับปีเตอร์ซูดเองเนี่ยแกก็เสียดายนะมาถึงตรงนี้ก็ถือว่าต้องเป็นตัวความหวังของบุรีรัมย์อะนะฮะว่าจะเป็นคนทำประตูให้ได้เปิดเกมให้ได้ยิงให้ได้แต่ว่าลูกนี้ไม่ได้ แล้วพอเป็นตัวความหวังแหมความคาดหวังสูงครับจังหวะ นาทีที่สามสิบกว่าๆสามสิบห้าเนี่ย มีจังหวะสกัดเข้าบอลของปีเตอร์ซูดแล้วไม่น่าเชื่อครับโอ้แกทำเสียจุดโทษ คือภาพมันมองยากครับไม่รู้ว่าโดนใครก่อนกันแน่เอาจริงนะมองยากมากแต่ว่าให้ทุกท่านดูแล้วกันว่าสุดท้ายมันโดนใครแล้วมันอยู่ในกรอบไหมแต่ว่าถ้าบอลสัมผัสเส้นอย่างเงี้ยถ้าฟาวก็จุดโทษนะ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยหามุมที่มันดูแล้วแบบสัมผัสบอลก่อนหรือหลังเนี่ยยากเหลือเกินนะเพราะว่ามันสีมันแยกไม่ขาดนะครับแต่ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษ แล้วก็เป็นทางด้านของผู้เล่นโคคาฮานอยอาตูครับ พอตรวจเสร็จแล้วเนี่ยแกก็ไม่รอช้าพอจุดโทษปุ๊บอาตูมาเก็บบอลไปยิงเลยโอ้โห ต้องบอกเลยครับว่า สองศูนย์ แบบชนิดที่ว่าโคตรช็อก โคตรช็อกสุดๆและช่วงท้ายเกมครึ่งแรกเนี่ยมีจังหวะที่ธีรทรเนี่ยเปิดมาสวยมากและโบอาเกียมงเกือบเข้าโอ้โหช่วงนาทีที่เกือบห้าสิบพอทดถึงแปดนาทีครับครึ่งแรกนี่ทดแปดนาที โอ้โหแล้วมงไปนี่ถ้าลูกนี้ได้นี่ครึ่งหลังเนี่ยเดือดแน่แต่ว่ายังไม่ได้ครับยังไม่ได้ครับจังหวะนี้สรุปจบครึ่งแรกนะครับเป็นอันว่าบุรีรัมย์โดนไปก่อนสองลูกนะครับแล้วก็ไซติเนี่ยยิงสิบตรงกรอบสี่ครองบอล หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ฮานอยเนี่ยครองบอลแค่สามสิบเก้ายิงห้าตรงกรอบสามเป็นสองประตูเลยนะครับแต่ว่าเซฟไปถึงห้าครั้งแหละครับสำหรับเหงียนฟิลิปเนี่ยนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเอ้าครึ่งหลังต้องลุยต่อครับบุรีรัมย์และกลับมาในช่วงครึ่งหลังครับบุรีรัมย์เนี่ยนาทีที่ห้าสิบห้าเกือบโดน สามศูนย์ นะครับคือถ้าโดน สามศูนย์ เนี่ยเรียกได้ว่าปิดประตู comeback เลยครับโอ้โหเรียกได้ว่าเละครับโอ้แล้วคนที่เล่นดีมากๆในเกมนี้เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงเลยนะฮะเป็นตัวจุดชนวนแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้โกฮานอยเนี่ยขับเคลื่อนได้ลื่นไหลเลยเนี่ยก็คือเหงียนควงไฮครับดาวเตะซุปเปอร์สตาร์ของทีมชาติเวียดนามล่ะครับโอ้โหจ่ายบอลไหลบอลยกบอลนี่คือเหมือนแกมี passion มากครับเจอกับทีมจากไทยเนี่ยโอ้แล้วตรงนี้นี่เกือบไปแล้วครับโอ้เป็นทางด้านของอาตูฮะ อาตูที่ได้ยิงจังหวะนี้นี่ถ้าเข้าไปนี่เดือดร้อนอีกครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดีก็ว่าลูกนี้เนี่ยไม่เข้าครับและบุรีรัมย์นะครับมาได้ประตูตีตื้นมาจากปีเตอร์ซูดแหละครับยิงเข้าไปครับตามมาเป็นหนึ่งต่อสองแล้วตอนนี้ใกล้จะหมดเวลาจริงๆแล้วครับแต่สุดท้ายนะครับโอ้โหเจ้าบ้านฆ่าไม่ตายครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด comeback แบบสุดยอดโคตรดราม่าแล้วครับโอ้โห เป็นไปแล้วครับจังหวะวินาทีสุดท้ายครับลูคัสคิสปิมนี่คือของดี world class ครับปั่นฟรีคิกเสียบตาข่ายเช็ดคานเข้าไปอย่างโคตรสวยสุดยอดโอ้โหไม่รู้จะพูดคำไหนแต่ตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลับคืนสู่เกมและไปในช่วงต่อเวลาพิเศษอีกเก้าสิบนาทีไม่รู้เรื่องแล้วครับโคตรมันจริงๆเกมนี้และสำหรับช่วงต่อเวลาพิเศษครับบุรีรัมย์มาได้แฮนด์บอลครับโอ้โหคริสปิมนี่ลากมาไม่รู้เอาแรงจากไหนครับแล้วเปิดเนี่ยไปโดนแฮนด์บอลครับโอ้โหตุนเดืองครับแฮนด์บอลผู้ตัดสินชี้จุดโทษเรียบร้อยสิครับแบบนี้ครับโอ้โหแล้วคนยิงเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าใจโคตรหินเลยครับเขาเรียกว่าใจเพชร โอ้โหยิงแบบปาเนนก้าชิปชิปเข้าไปอะครับโอ้บิทโซลี่ครับเจ็ดจุดโทษไม่พลาดเลยครับเก่งเกินไปแล้วครับทีมนี้บ้าบอสุดๆครับ สามสอง ตรงนี้ครับแต่ก็ต้องบอกว่าเหลือจะเชื่อแล้วครับที่บุรีรัมย์มาโดนตีเสมอ สามสาม ไม่จบครับโอ้โหบ้าไปแล้วแล้วมาโน่เนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าวิ่งร้อยเมตรเลยครับไปดีใจครับโอ้โห ไม่จบไม่จบครับเกมนี้เอาละครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมาถึงช่วงของการยิงจุดโทษแล้วครับต้องบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้อย่างสุดยอดไปเลยนะครับโอ้โหเดือดเดือดจริงๆครับเกมนี้เดือดสุดๆและก็คว้าแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ไปครองนะครับสำหรับแชมป์อาเซียนโอ้โหเล่นกันแบบมันหยดติ๋งจริงๆครับและยังเหลือเกมเมืองทองและก็ยังเหลือเกมลำพูนอีกสองแชมป์นี่คือแชมป์ที่สองของบุรีรัมย์ double แชมป์แล้วครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ